กูรูดังเผยบอลชายซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ไม่แบกอายุ ส่วนโค้ชอาจได้โค้ชหระคุม เผยทีมชาติไทย ชุดเตรียมทีมไปแข่งขันฟุตบอลชายซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศกัมพูชา จะไม่มีการส่งผู้เล่นอายุน้อยไปแข่งขันอย่างแน่นอน หรือที่เข้าใจกันง่ายๆ คือแบกอายุนั่นเอง โดยจะใช้แข้งที่เกิดตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หรือคศสองพันหนึ่ง เข้าร่วมการแข่งขัน จากเนื้อหาข้างต้นเป็นการรายงานจากเพจหนึ่งใน เฟซบุ๊ก ซึ่งเป็นเหยี่ยวข่าวกูรูฟุตบอลไทยชื่อดัง ที่เผยว่าทีมชาติไทยจะไม่ส่งผู้เล่นแบกอายุไปแข่งขันซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม อย่างแน่นอน โดยจะใช้แข้งที่เกิดในปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่จะมีอายุครบ ยี่สิบสอง ปีพอดีในปีหน้า รวมถึงจะใช้ไปแข่งขันรายการ ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ ด้วยเช่นกัน เพื่อลุ้น qualify คว้าตั๋วไปลุยโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศฝรั่งเศสต่อไป ซึ่งผู้เล่นก็จะมีอายุเต็มโควต้าพอดี คือ ยี่สิบสาม ปีนั่นเอง ส่วนในเรื่องของกุนซือชุด ยู ยี่สิบสาม นั้น ก็มีรายงานว่าอาจจะได้โค้ชหระ อิสระศรีทโล กุนซือดีกรีโปรไลเซนเข้ามาทำหน้าที่ แม้จะมีข่าวลือเชื่อมโยงกับโค้ชแบนทัชตะวันศรีปาน ที่ปัจจุบันยังมีสัญญาอยู่กับสโมสรทรูแบงค็อกยูไนเต็ด โดยทางโค้ชแบนก็ยังมีหน้าที่ในตำแหน่งผู้อำนวยการทางเทคนิคของสโมสร ซึ่งก็ยังมีบทบาทในการทำงานอยู่ ไม่ได้ว่างงานแต่อย่างใด ทำให้เป็นเรื่องยากที่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลจะไปฉีกสัญญาดึงตัวโค้ชแบนมาทำงานกับทีมชาติ